กิจกรรมพุ่มหญ้าผีเสื้อหลงนะครับหนึ่งในกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในวันนี้ต้องขออภัยนะครับพอดีมองไม่เห็นกิจกรรม <laughs> ไม่รู้ว่าตาผ้ามัวอะไรยังไง ลงคลิปดึกหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาลองคำนวณกันดูว่า แปดสิบ เหรียญแปดสิบ แต้มของเราเนี่ยคำนวณแต้มอะไรยังไงช่องทางไหนได้บ้าง ให้ save ให้ประหยัดที่สุด เดี๋ยวเรามาลองคำนวณไปพร้อมๆกันครับ เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธวิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์เวียดนาม กับกิจกรรมพุ่มหญ้าผีเสื้อหลงนะครับอันนี้เนี่ยจารเห็นเป็นรูปผีเสื้อจารนึกว่าเป็นพวกจิตพวกกายแท้ไงลืมไปว่าตู้จิตหมดไปแล้ว ก็เลยคิดว่าอ๋อไม่มีกิจกรรมอะไรที่ที่ได้เห็นว่ามีกิจกรรมเนี่ย เพราะว่าดู live stream ช่องวาลินเนี่ยครับแล้วเอ้ามีกิจกรรมอะไรใหม่เข้าด้วยหรอมีทั้งหมดสามวัน เราต้องมาคำนวณและถ้าเราต้องการจะเอาแต้มเอาของนะครับโดยกิจกรรมนี้จะมีตราผีเสื้อที่เป็นเหรียญให้กับเรานะครับนับเป็นหนึ่งแต้มเนาะหนึ่งตรานะครับมันจะมียี่สิบแต้มได้ค่าความสัมพันธ์นะครับแล้วก็สามสิบแต้มกระดูกสี่ดาวอันนี้ถือว่าดีนะเซตไหนใครยังขาดทำดาวไม่ครบเซตอะไรยังไงเนี่ยมาใส่มาเติมได้ดีเลยแล้วก็ดาวแดงอันนี้สำหรับอัพ artifact นะครับ กระดูกอกนะครับเลือกเป็นหัวหรืออกก็ได้เลือกได้หนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็เป็นอันนี้ดีสุดๆเลยนั่นคือส่วนหัวของเทพที่เราเลือกนะครับซึ่งอันนี้จะได้บอกเลยว่ามันค่อนข้างหายากมากณปัจจุบันนี้นะเพราะว่ากิจกรรมวันพุธ drop ออกยากมากนะครับแล้วก็จะเป็นอันนี้ครับอาวุธลับไม่ใช่อาวุธลับดิเขาเรียกว่าอุปกรณ์วิญญาณส้มนะครับชุดแอสโตเลมนะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นสำหรับถ้าเราทำได้หกสิบดาวเป็น limit ของเราเนี่ยอัปเกรด damage นะครับคือความเสียหายสุดท้ายให้เรา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ถือว่าดีมากมันจะเป็นมันจะทั้งหมดห้าชิ้นส่วนนะครับก็น่าจะได้จากในนี้ไปเลยให้มันครบๆนะครับ โดยเราเนี่ยสามารถได้รับโดยการซื้ออันเนี้ยราคา หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด เงินธรรมดาทั่วไปซื้อเป็นรายวันได้สองเหรียญมันเขียนว่าจำกัดรายวันนั่นแปลว่าสามวันคุณจะ ซื้อได้ทุกวัน อ่าคุณจะซื้อได้ทุกวันอันนี้คือใช้เงินยมโลกธรรมดาเงินปกติสิเงินทองของเราซื้อนะครับ โอเคขออนุญาตลองคำนวณเล่นๆนะครับ ไม่ค่อยได้คำนวณอะไรมากมายอันนี้เนี่ยถ้าเราได้สมมติสามวันเนี่ยวันละสองเหรียญเราก็จะได้รับจากการใช้ทองทั่วไปเนี่ย เท่ากับว่า สามวันคูณด้วยสองเท่ากับหก หกเหรียญแล้วนะครับแล้วก็จะมีที่ซื้อด้วยเพชรนะครับอันนี้เราตัดเอาไว้เลยเราจะพยายามไม่ใช้อันนี้จะลองซื้อครั้งหนึ่งไปแล้วนะครับไม่เป็นไร จำกัดการซื้อรายวันสามร้อยเพชรได้ห้าเหรียญอันนี้สามร้อยเพชรเท่ากับห้าเหรียญนะครับ ห้าเหรียญทั้งหมดสามวันเท่ากับสิบห้าแต้มอันนี้วงเล็บไว้เลยว่า พยายามไม่ใช้ นะครับสามวันก็จริงแต่ว่าเก้าร้อยเพชรเลยตอนนี้เนี่ยเราต้องการเก็บเซเพชรแล้วก็เติมเงินสิบเก้าบาทนะครับเติมเงินสิบเก้าบาทได้สามเหรียญอันนี้น่าสนใจนะครับสิบเก้าบาทนะครับได้ทั้งหมดสามเหรียญสามวันเท่ากับเก้าเหรียญนะครับ อันนี้จารย์ว่าถือว่าน่าสนใจมากๆเท่ากับว่าเติมเงินรายวันสามเหรียญแล้วก็ซื้อด้วยทองปกติเนี่ยเราจะมีทั้งหมดสิบห้าเหรียญแล้วนะครับ และที่เหลือเนี่ยมันมาจากไหนครับมาจากกิจกรรมนี่จารย์ต้องเข้ามาในนี้ครับอันนี้เนี่ยเราสามารถลงทีมได้นะครับแต่ว่ามันจะมีที่ได้ของรางวัลเพิ่มเติมพิเศษก็คือในทีมต้องมีวิญญาณยุทธ วิญญาจารย์ที่เป็น วัวสรพิษมรกตห้าดาวแดงอยากจะบอกว่า มึงตายนะครับ มึงทำกิจกรรมได้เหี้ยมากคือตัวละครตัวนี้แม่งแทบจะเป็นคนเปิดน้อยมากๆและไม่มีคนที่แบบห้าดาวแดงเนี่ยมันมีน้อยสุดๆนะครับสมมติเราทีมลงดันเนี่ยเราต้องมีคนเนี่ยเห็นปะสร้างทีมลงดันที่มีตัวละครตัวนี้อยู่อ่ะเราจะลงได้สิทธิ์วันละสองครั้งจำไว้นะครับถ้ากับว่าเราจะได้วันละสองเหรียญเห็นปะ เราจะได้วันละสองเหรียญครับ เราสามารถใช้เหรียญเดียวนี้ลงได้เท่ากับว่าลงได้วันละสิบครั้งทุกครั้งที่ใช้ ไส้กรอกหกสิบ หกสิบไส้กรอกครับที่เป็นไส้กรอกปกติที่เราใช้ทั่วไป quest ประจำวันอ่ะ เราจะได้รับสูงสุดสิบเหรียญนะครับก็คือเหรียญละสองเท่ากับว่าวันหนึ่งเราจะลงได้ทั้งหมดยี่สิบเหรียญนะครับ วันละยี่สิบแต้มนะครับคูณกับลงได้สามวันเท่ากับว่าได้หกสิบแต้มนะครับ อ่าอันนี้จะคงลงได้แค่นี้แหละเพราะว่า มันจะไม่มีวัวสอดพิษมรกตอ่ะก็คงลงแค่แค่เดี่ยวทั่วไปนะครับ ก็แนะนำว่าลงไปปุ๊บปาดให้มันจบๆปั๊บก็ได้นะไม่ต้องใส่ตัวละครอะไรไปเยอะ
母亲说过，
天使神的圣光
你看那道线错来，为什么
何人胆敢忤逆？
高。
那么美？
ไปให้มันลงไปปาดจุ๊บจบเลยนะครับเนี่ยลงปุ๊บปาดจบ นะครับ
战胜。
เรียบนะครับมันง่ายครับมันง่ายมันง่ายไม่มีอะไร เนี่ยลงแค่นี้ปุ๊บคุณก็จะได้รับมาแล้ว สองเหรียญเห็นไหม แล้วก็ได้ที่เป็นอันเนี้ยถือว่าดีนะสำหรับการอัพอ่าล้อมแหวนนะครับแต่ว่าถ้าใครมีตัวละครน้องเนี่ยมีโอกาสได้ลุ้นเนี่ยวัสดุครับกลุ่มดาวชิปอันเนี้ย นะครับอันนี้ถือว่าดีมากอัปเกรดเลือดนะครับหกโบนัสวิญญาณอัปเกรดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เสียดายว่าจะไม่มีอ่ะเออก็เลยอดนะครับสองดาวก็ไม่มีก็เลยทำทำได้เพียงแค่ลงอันเนี้ย หรือว่าจะไม่แน่ใจว่าสมมติว่ามันมันบอกว่าอันเนี้ยหกสิบแต้มเนี่ยได้รับวันละ หนึ่งเหรียญเราเก็บเหรียญอันเนี้ยไว้ใช้ในวันพรุ่งนี้ได้ไหม อ่า อันนี้น่าท้าทายมากเพราะว่าสมมติว่าวันพรุ่งนี้มันเปลี่ยนตัวละครใหม่เหมือนเซิร์ฟอื่นครับสามวันใช่ไหมพรุ่งนี้อาจจะเป็นตัวละครที่เรามีก็ได้ครับใครจะไปรู้หรือพรุ่งนี้อาจจะเป็นผีเสื้อแห่งฝันก็ได้โอ้โหไม่มีด้วยซ้ำ <laughs> เอ้ยมีดีดาวน้อยมากเลยถ้าจะไปทำให้ขึ้นสักสองดาวแดงแต่ก็ของรางวัลก็เสียดายจริงๆอะเนาะ งั้นโอเคงั้นเราลงไปสัก ห้าครั้งก็ได้มั้ง กำลังคิดอยู่ว่าส่วนนี้เราเก็บพรุ่งนี้ได้ปะวะ โอเคจานก็ถือว่าจานลอง test สองรอบพอนะครับได้หมดสี่เหรียญเท่ากับว่ามันจะได้ทั้งหมดหกสิบแต้มให้กับเราเลยนะโอ้โหอันนี้ถือว่าดีหกสิบแต้มบวกกับ อ่า ใช้ทองหกรายวันอีก เก้า เท่ากับว่ามีทั้งหมด สิบห้า เป็น เจ็ดสิบห้า ครับ พอ เจ็ดสิบห้า ปุ๊บ เราจะขาดทั้งหมด อ่า ตัวเพชรเราจะขาดทั้งหมด ห้า เหรียญ นะครับ เราจะขาด ห้า เหรียญ ก็ ห้า เหรียญนั้นน่ะ จริงๆ เก้าสิบเก้า บาท หรือจะใช้เพชรก็ได้ครับ เนี่ย เพชร สามร้อย จบเลย ใช้เพชร สามร้อย จบเลย ห้า เหรียญ หก ห้า สามสิบ อันนี้ซื้อเหรียญสดจานซื้อกด กดไปครั้งนึงแล้วมันถามก็เลยลองซื้อดูมันคืออะไร <laughs> หมดไป หกสิบ เพชรเล่น อันนี้ก็คือซื้อเนี่ย ห้า เหรียญจบเลยครับ คือง่ายๆว่าทำ quest ประจำวันทั้งหมด สิบ เหรียญ สามวันมาลงอันเนี้ย จะลงหมวดไหนก็ได้ มีตัวละครอะไรยังไง เก็บไว้ลงวันอื่นก็ได้นะครับ น่าจะลงวันได้จนจบกิจอะ เผื่อว่าวันพรุ่งนี้เราได้ตัวละครที่เราต้องการนะครับ และที่เหลือเนี่ยเราก็ได้จากการซื้อด้วย สิบเก้า บาท อย่าลืม สิบเก้า บาททุกวันนะครับ ถ้าลืมวันไหนเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าขาดสามเหรียญมันไปกระทบกับการต้องซื้อด้วยเพชร ดังนั้นเปลืองมากๆนะครับ สิบเก้า บาทมาช่วยหนุน ได้ก็จะได้รับของรางวัลทั้งหมดในกิจนี้ไปแล้ว ก็ถือว่าลงทุนไม่เยอะ สามร้อย เพชรกับอีก หกสิบ บาท สามวัน วันละสิบเก้า ประมาณ หกสิบ นะครับ ก็ลองคำนวณกันดู สู้ๆครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับกิจกรรมใหม่นี้ก็ถือว่ามาเก็บของรางวัลพวกกระดงกระดูก สี่ ดาว สาม ดาวที่เซตที่ขาดก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีอยู่นะ แล้วก็พวกกระดูกเนี่ยถือว่าโอเคอยู่นะครับ เล่นกิจสามวันก็ได้แล้วนะ ก็เติมเล็กๆน้อยๆหนุนๆบวกกับใช้เพชรเล็กๆน้อยๆไปนะครับ กูดักให้ฟานก็ให้เป็นวันที่สนุกของทุกๆคน ฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ